ให้ทุกคนนึกภาพว่าตัวเองเนี่ย กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ที่บ้าน ชั่วขณะหนึ่งที่ทุกอย่างเนี่ยวูบดับไป นานเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เมื่อพวกคุณรู้สึกตัวขึ้น พวกคุณอยู่ในห้องโถง แคบๆประมาณนี้ อืมตั้มตั้มตั้ม
มีใครอยู่ข้างนอกไหมครับ
ครับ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 
เฮ้ย
แล้วมันก็ค่อยๆเลื่อนลงมา
เฮ้ย
ที่หนึ่งเมตร
ฆ่าเลย ในหูผมได้ยินคำว่าฆ่าเลยฆ่าเลย ฆ่าเลย <laughs> คุณลองมองเข้าไปข้างบนดีๆ คุณเห็นไหมมันมีเศษมนุษย์เศษร่างกายและเศษเลือดอยู่ตรงนั้น ถ้าเราไม่รีบ ตัดสินใจกันดีๆถูกต้องเดี๋ยวจะเป็นแบบนั้นคุณเป็นอาทิตย์มึงไง